สิบตัวนะคะในรุ่นนี้ ในรุ่นนี้ บีสามเป็นของคุณมงคลสุยวงศ์จากอำเภอนาว่า บีสี่นะคะเป็นของคุณพรวิมลวงโสภานะคะจากอำเภอศรีสงคราม บีห้าเป็นของคุณชัยวัฒน์สิมลีนะคะจากอำเภอปาปาก บีหกเป็นของคุณเสกสรรอูผานะคะ จากอำเภอศรีสงคราม บีเจ็ดเป็นของคุณธเนศพลนะคะจากอำเภอเมืองนครพนม บีแปดเป็นของคุณทองภูลวงผาจากอำเภอปลาปาก บีเก้าเป็นของคุณจักริดอำเภอเมืองนครพนมและ บีสิบเป็นของคุณสดใสนะคะอำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬค่ะ ค่ะตอนนี้เราจะปิดผลทายแล้วนะคะ ท่านด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
รอบนี้นะครับเป็นรอบไซส์ใหญ่นะครับพ่อพันธุ์ระทึกใจ <laughs> เป็นพ่อพันธุ์ที่บ่งบอกถึง ความสมบูรณ์ที่จะขยายพันธุ์นะครับเหมาะกำลังเหมาะพอดีเลยนะครับรุ่นฟันสองคู่นะครับ ควายที่เข้าเวทีในวันนี้นะครับก็มีทั้งหมดอยู่สิบตัวนะครับ ก็ทุกตัวนะครับล้วนเป็นพ่อพันธุ์ที่มีความสวยงามแล้วก็บางตัวนั้น ถึงแม้ว่าจะต้องพัฒนาอีกต่อไปนะเราก็ดูว่าตัวไหนที่มันสมบูรณ์แล้วเราก็นำไปพัฒนานะครับเพื่อให้ต่อตรงนั้นนะครับ บางตัวนั้นก็หน้าสวยบางตัวนั้นก็ท้ายสวยบางตัวลำตัวยาวดีแข้งขานะครับโดยเฉพาะพ่อพันธุ์แล้ว เราจะมองจุดสำคัญสำคัญอยู่ ก็คือ ความมีแข้งขาที่สมบูรณ์นะครับแข็งแรงนะเพื่อที่จะยืนรับน้ำหนักนะครับโดยเฉพาะแล้ว ในสมัยก่อนเนี่ยเราจะใช้วิธีการผสมจริงนะครับเพราะฉะนั้น พ่อพันธุ์เนี่ยเราจะดูเรื่องกีบเรื่องเท้าเรื่องแข้งเรื่องขาเนี่ย เป็นหลักใหญ่ๆนะครับ ลำดับต่อมานะครับเราก็จะไปดูในเรื่องของความสมบูรณ์พันธุ์นะครับก็คือลูกอัณฑะนะครับต้องมีความใหญ่สมบูรณ์นะครับกลมกลืนเสมอกันนะครับนะแล้วก็ ในลำดับถัดไปเนี่ยเราก็จะดูในเรื่องของนะ ความเป็นหน้านะครับหน้า หน้าตัวผู้หน้าตัวเมีย <laughs> นะครับ พ่อพันธุ์ที่มีลักษณะความเป็นหน้าตัวผู้เนี่ยก็ต้องมีความบึกบึนแข็งแรงนะครับ สังเกตว่ารุ่นรุ่นที่ผ่านมาเนี่ยบางตัวเนี่ยตัวเมียเนี่ยนะเอ๊ะทำไม <laughs> หน้าไม่หวาน <laughs> ตัวตัวเมียบางตัวหน้าแบบตัวผู้อย่างเงี้ยนะครับนั่นก็จะเสียอัตลักษณ์ไปนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราจะต้องนะ นำไปพัฒนาต่อไปนะครับ อีกส่วนหนึ่งที่เราจะดูก็คือ ในเรื่องของของหางด้วยนะครับหางนี่มีบทบาทสำคัญทำไมมีบทสำคัญนะครับนะควายที่มีหางดกดำยาวนะครับก็เนื่องจากว่าควายเนี่ยมันอยู่ในเขตร้อนเป็นปักเป็นโคลนมีแมลงเยอะนะครับนะการที่ มีหางที่ช่วยปัดเป่าแมลงอะไรต่างๆก็ถือว่าเป็นตัวที่ช่วยเสริมสุขภาพของมันอีกอันหนึ่งนะครับนะก็มีคะแนนให้นะครับทุกๆคะแนนนะครับโดยเฉพาะแล้วนะครับ ส่วนของสัตว์เนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวัวหรือควายก็แล้วแต่เนี่ยนะ คือเป็นสัตว์ที่ให้เนื้อนะครับนั่นก็คือเป็นสิ่งที่จะให้อาหารเลี้ยงคนในโลกนี้นะครับนะ ส่วนที่จะให้คะแนนมากที่สุดนะครับในการประกวดเกี่ยวกับสัตว์ให้เนื้อเนี่ยโดยเฉพาะสัตว์สี่เท้าเนี่ย ที่มีคะแนนในในร้อยเปอร์เซ็นต์นี่มีถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ก็คือส่วนบั้นท้ายนะครับนะส่วนบั้นท้ายเพราะฉะนั้นกรรมการหลายๆท่านทำไมอธิบายบอกว่าโอ้ทำไมตัวนี้มีมัดกล้ามเนื้อใหญ่มัดกล้ามเนื้อเยอะนะอันนั้นมันบอกถึงลักษณะทางเศรษฐกิจนะครับในอนาคตเนี่ยนะครับโดยเฉพาะในเรื่องการพัฒนาควายในในยุค ตั้งแต่สิบปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเขาจะมาเน้นในเรื่องของการให้กล้ามเนื้อที่ดีนะครับ อ่ะเพราะฉะนั้นนะครับกรรมการทั้งสามท่านนะครับ ให้การตัดสินนะครับในรอบนี้ประเภทพ่อพันธุ์นะครับ ผมก็จะ อธิบายเป็นคู่ๆไปนะครับให้พวกเราได้เห็นว่า ควายในแต่ละคู่เนี่ยที่มาเข้าสู่รางวัลชนะเลิศเนี่ยนะครับมันมีข้อดีข้อเด่น ยังไงนะครับแต่ขอเรียนตามตรงว่า ควายทุกตัวเนี่ยเป็นควายที่ดีนะครับนะ จนถึงสามารถที่จะเข้าสู่สนามเวทีประกวดตรงนี้สามารถเป็นพ่อพันธุ์ได้เลยนะครับทุกตัวนะเพียงแต่ว่าพี่น้องจะเลือกเอาลักษณะไหนไปปรับปรุงพันธุ์ของตัวเองนะครับ ระหว่างหมายเลข สามกับหมายเลข หนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็จะเห็นชัดเจนแล้วครับว่า ควายหมายเลขหนึ่งนั้นค่อนข้างที่จะความลึกนะครับ ความลึกความกลมกลืนนะ ค่อนข้างที่จะไปกว่านะครับเพราะฉะนั้น ในเรื่องของแข้งขาการยืนสง่างามนะครับอุปนิสัยด้วยนะเราก็มีคะแนนให้ด้วยนะตัวไหนที่เจ้าของจูงเหมือนอย่างตัวที่แล้วเนี่ย <laughs> ออกเวทีไปเลย <laughs> นั่น บ่งบอกถึงว่าเวลาเลี้ยงแล้วจะไม่ทำร้ายเจ้าของนะครับมีคะแนนให้ด้วยนะครับไม่ใช่ว่าไม่มีคะแนนให้นะเพราะฉะนั้นสัตว์ที่จะเข้าประกวดนี่ต้องประคบประหงมอย่างดีนะ ตัวที่ได้ที่ห้าในวันนี้ก็คือ หมายเลข สามครับ ยกมือหน่อยนะครับแล้วก็ตัวได้ที่สี่ก็คือหมายเลขหนึ่งครับนะ เอาทีนี้พอมาดู ลูกผู้ชายนะ โอ้โหแต่ละตัวเนี่ยหน้าตาบึกบึนครับมีแต่ไอ้ไอ้เบอร์สิบนะครับค่อนข้างที่จะ มาน้อยกว่าเขายังไม่เข้มเท่าที่ควร <laughs> เออต้องไปเติมดีกรีสักหน่อยนะต้องมาให้มันเข้มขึ้นมาหน่อยนะครับเพราะฉะนั้น หมายเลขสิบนี้ครับก็ค่อนข้างที่จะมามาดูกับเขาแล้วนะครับเวทีประกวดชายงามเนี่ยครับก็ต้องมาดูความหล่อความ smart ความเต็มความมาดแมนนะหน้าเนี่ยก็ไม่เข้มเท่าเขาอีกแล้วล่ะนะ <laughs> เพราะนั้น ความยาวนะครับก็ยังไม่เต็มเท่าที่ควรนะยังมีโอกาสไปอีกหลายสนามในตัวนี้นะบอกได้เลยนะครับเพราะนั้นวันนี้เขาก็เลยได้ที่สามไปครับ อ้าวทีนี้โอ้โหไอ้หนุ่มหล่อนะไอ้หนุ่มมาดเข้มเลยทีนี้ ตัวที่เข้าชิงชนะเลิศนะครับประจำวันนี้นะครับเป็นพ่อพันธุ์ที่เต็มนะครับใบหน้า โดยเฉพาะแข้งขานี่ครับโอ้โหนะครับ เป็นแข้งขาที่ค่อนข้างสมบูรณ์แบบมากเหลือเกินนะครับ กีบใหญ่แข้งค่อนข้างดีนะ ตัวยาวนะครับ เบอร์ เบอร์สี่นี่ก็ไม่น้อยหน้าเหมือนกันนะครับแข้งขาเหมือนกันเลย หน้าสวยนะครับแบบลูกผู้ชายนะ หน้าตาบึกบึนนิสัยเรียบร้อยดีนะครับ เมื่อมาดูที่ ความเป็นลูกอัณฑะนะครับนะ ลูกอัณฑะ เบอร์หกเนี่ยค่อนข้างที่จะ ลูกอัณฑะใหญ่นะครับเต็มที่แล้วก็วางแบบ เหมาะสมนะครับ คืออัณฑะเนี่ยอัณฑะพ่อพันธุ์ที่ดีจะจะต้องย้อยนะครับนะ ไม่ชิดลำตัวจนเกินไป เพราะว่าจะทำให้น้ำเชื้อนะครับมีความสมบูรณ์นะครับ สะดือสวยมากนะครับนะสะดือสวยมากนะครับ หาง หางก็ สูสี สูสีกันเลยหางนะครับแต่หมายเลขหกนี้หางใหญ่หางใหญ่กว่านิดหนึ่งนะครับ สมบูรณ์กว่าการยืนการยืนก็ใกล้เคียงกันมากนะครับนะ พอมาดู ความยาวนะครับ ความยาวลำตัวนะครับดูเหมือนว่า เบอร์หกจะเหลื่อมนิดๆนะเบอร์หกเหลื่อมนิดๆนะครับ แล้วก็จุดสำคัญอีกจุดหนึ่งก็คือ ความเป็นลักษณะทางเศรษฐกิจนะครับ การยึดเกาะของมัดกล้ามเนื้อนะครับนะ รู้สึกว่า เบอร์หกเนี้ยนะครับ ค่อนข้างมีมัดกล้ามเนื้อที่ย้อยยาวนะครับ แล้วก็สิ่งที่ไปกว่าเบอร์สี่นะครับ เบอร์สี่นะครับ ก็คือความ เขาเรียกความหนานะครับความหนาของสันหลังนะ ความหนาสันหลังนี้เป็นการบรรจุเนื้อที่จะให้เนื้อที่ดีนะครับ เห็นไหมตรงระหว่างสะโพกนะครับถ้าพี่น้องที่อยู่ด้านท้ายจะเห็นชัดเลยนะครับว่าตัวไหนมีความกว้างความยาวนะ กว่ากันความลึกกว่ากันนะครับ อ้าวพี่น้องลองทายดูสิ ว่าหมายเลขไหนจะได้รางวัลชนะเลิศ ทายว่าหมายเลขสี่ยกมือตบมือ ทายว่าหมายเลขหกตบมือ โอ้สูสีอยู่ดี นะ สูสีอยู่ดีนะ หมายเลขสี่ยกมือหน่อย เออหมายเลขหกยกมือหน่อย โอ้สูสีกันนะแต่ว่าหมายเลขหกนี่โอ้ ชอบมากคือสะดืองามมาก <laughs> แต่เป็นสาวสวยนี่โอ้แต่เป็นแขกนี่สุดยอดสะดือนะเพราะฉะนั้นนะครับผลการตัดสิน ควายที่ชนะเลิศอันดับที่หนึ่งประเภทอายุฟันแท้สองคู่เพศผู้ คือ หมายเลขหกครับ
หมายเลขหกนะคะของคุณเสกสรรอุภาจากอำเภอศรีสงครามค่ะ และก็ลำดับที่สองนะคะเป็นเบอร์ บี สี่ นะคะเป็นของคุณพรพิมลวงศ์ มอบรางวัลนะคะ ถ้วยรางวัล บี สิบ นะคะจากบึงโขงหลงค่ะบึงกาฬอ่าคุกเข่าได้ด้วย นครพนมค่ะ และรางวัลที่หนึ่งนะคะเป็นของคุณเสกสรรภูผานะคะอำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนมค่ะ บี หก ค่ะ ค่ะนายเสกสรรภูผานะคะอำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนม กระบือชื่อภูผา สวยงามมากนะคะสวยงามมาก รุ่นต่อไปนะคะต่อจากรุ่นนี้นะคะจะเป็นรุ่นนะคะ กระบือเพศเมียฟันแท้นะคะสามคู่ขึ้น